สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ชัยแสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อน ลักษณะเช่นนี้ค่ะเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่าท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะนี้ก็ค่อนข้างปลอดโปร่งค่ะ ตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นและเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้อยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในส่วนของยอดภูค่ะก็มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในตอนเช้าค่ะ และให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน